ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ชาชาชาสวัสดีค่ะ everybody หากจะถามว่าวันนี้จะไปเฮ็ดอีหยังกัน
ฟังแล้วเด้อยาแท่งเอ้ย
Minnie ก็ตอบไปเลย วันนี้ <laughs>
ได้ยินบ่ล่ะ
Minnie จะไปปลูกแตงโม จะไปปลูกหรือจะไปนั่งชม น่าจะไปนั่งดูซะมากกว่า โอเคไหมโอเค มาบอกแค่นี้มาทักทาย วันนี้เราก็แต่งตัวเป็นชาวนาชาวไร่อีกแล้วนะครับท่าน มีเลือดฝาดเล็กน้อย เกิดจากธรรมชาติเนื่องจากแสงแดดมันทำให้หน้าเรามีออร่ามากขึ้น แก้มก็เลยแดงตุยๆ หรือว่าเราจะเป็นฝ้า แต่ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีความรู้ด้านเวชสำอาง จะทำไงก็ซื้อครีมมาใช้ไงเล่า โอเค บ๊ายบาย